บนแผนที่ประเทศไทยที่คนไทยต่างเรียกขานกันว่าดินแดนแห่งขวานทอง ทุกๆส่วนของขวานด้ามนี้ถูกประกอบเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันผ่านกาลเวลาด้วยเหตุการณ์หลากหลายที่เคลื่อนไปตามกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ และหากลองสำรวจลงไปที่ส่วนปลายสุดของด้ามขวานนั้น เราจะเห็นดินแดนอันเก่าแก่บนคาบสมุทรริมฝั่งทะเลจีนใต้ ที่ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแห่งอารยธรรม ขนบประเพณีและวิถีชีวิตแห่งมาลายู ที่ซึ่งเมล็ดแห่งชาติพันธุ์มาลายูได้ฝังตัวลงเพื่อหยั่งรากและเติบใหญ่มายาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี ย้อนกลับไปเมื่อยุคเริ่มต้นประวัติศาสตร์ราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนพุทธกาล บรรพบุรุษของชาวมาลายูปัจจุบันหรือที่เรียกกันว่ากลุ่มโปรโตมาเล ได้เข้ามาปักหลักตั้งรกรากในดินแดนแถบนี้ก่อนจะค่อยๆพัฒนาการมาเป็นชาวมาลายูพื้นเมือง
พวกโปรโตมาลายูพวกนี้เนี่ยเข้ามาค่อยๆอพยพเข้ามาในช่วงประมาณ สามพัน ปีที่ผ่านมา คือมันมีหลายทฤษฎีมากว่าคนกลุ่มนี้มาจากไหนนะคะเขาก็บอกว่าตัวพวกโปรโตมาลายูพวกนี้เนี่ยอาจจะอพยพลงมาจากแถบยูนนานก็ได้แถบแม่น้ำโขงแถบยูนนานบางกลุ่มก็บอกว่ามาจากแถบเกาะไต้หวันแต่คนกลุ่มนี้คือโปรโตมาลายูเนี่ย เป็นคนที่มีภูมิความรู้แล้วในระดับหนึ่งดังนั้นก็จึงสามารถกระจายตัวออกไปตามพื้นที่ต่างๆในเอเชียได้นะคะดังนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยรู้จักการล่องเรือทำแพทำการเกษตรกรรม ดังนั้นเนี่ยกลุ่มคนเดิมอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมก็ได้อาจจะเป็นแบบว่าหาของป่าล่าสัตว์เสร็จแล้วก็จรไปที่ต่างๆอยู่ไม่ติดที่แต่ในขณะที่พวกโปรโตมาลายูที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะมีการ connection กันมีความสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็มีการถ่ายเทความรู้กันจนทำให้เรารู้ว่ามนุษย์มีการทำเกษตรกรรมได้ดังนั้นเนี่ยพื้นที่มีการทำเกษตรกรรมมันก็ควรเป็นพื้นที่ราบลุ่มดังนั้นคนมันก็เลยค่อยๆอพยพลงมานะคะแล้วช่วงที่มีการอพยพลงมาเนี่ยมันก็มีการที่จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะเพื่อที่จะทำการเกษตร
ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของแหลมมาลายูที่เป็นทะเลท่ามกลางแผ่นดินตั้งอยู่บนเส้นทางการเดินเรือที่มีความสำคัญมากทางการค้า ที่นี่จึงเป็นเมืองท่าสำคัญที่มีการค้าขายมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในยุคสมัยที่ผู้คนยังเดินทางด้วยเรือใบ นักเดินทางจากเกือบทั่วโลกเข้ามาแวะพักที่ดินแดนคาบสมุทรนี้ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังอีกซีกหนึ่งของโลก โดยเฉพาะชาวอินเดียจากชมพูทวีปซึ่งเดินทางเข้ามาค้นหาทองคำและแลกเปลี่ยนสินค้า ในเวลาเดียวกันนั้นคนพื้นเมืองในแถบนี้ก็มีการเดินทางไปอินเดียด้วยเช่นกัน เมื่อมีการเดินทางแลกเปลี่ยนทางการค้าก็มีการแลกเปลี่ยนทางอารยธรรม โดยเฉพาะอารยธรรมทางศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธที่ไหลรินเข้ามาสู่ดินแดนมาลายู
คาบสมุทรมาลายูหรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเป็นกลุ่มพวกที่แบบชอบนำเข้าความเจริญน่ะดังนั้นอะไรที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยเขาเจริญกว่าเราอ่ะเขามีศาสนาเขามีภาษาเขามีตัวอักษรใช้เราก็นำเข้าความซีวิไลซ์ตัวนี้เข้ามาดังนั้นเนี่ยอินเดียเนี่ยมีความเชื่ออยู่แล้วว่ากษัตริย์ของเขาเนี่ยเป็นนารายณ์อวตารเมื่อเรานำเข้าความเจริญจากเขานะคะเราก็แทบจะ copy link copy paste เข้ามาเลยอะนะคะดังนั้นของเราจากที่เราเป็นผู้นำชาวบ้านธรรมดานะคะพออยู่รวมกันเยอะๆเข้าหรือว่าพวกนี้ความเป็นเทพมันเข้ามาเราก็เลียนแบบของอินเดียเข้ามาเช่นเดียวกันผู้นำของเราก็จะต้องเป็นเทพเจ้า ลงมาอวตารลงมาเกิดดังนั้นที่อยู่จะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งภาษาก็จะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาพูดจงพูดจาหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่มันค่อยๆเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยพื้นที่แถบนี้เนี่ยก็จะมีอะไรก็จะมีอ๋อเป็นรัฐ มีกษัตริย์นะมีกษัตริย์มีนักบวชอ่าแล้วก็มีประชาชนนี่ลักษณะของแบบว่าชนชั้นที่แบบมองเห็นอย่างกว้างๆอ่ะนะคะ
ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงแปด เป็นต้นมา การค้าระหว่างจีนและอินเดียยิ่งขยายตัวมากขึ้น จึงมีพ่อค้าจากดินแดนต่างๆทั่วโลกแวะเวียนเข้ามาเทียบท่า ทั้งเพื่อค้าขาย รอลมมรสุม และรอกว้านซื้อสินค้าที่ต้องการ ส่งผลให้รัฐต่างๆในดินแดนแถบนี้ต่างก็เติบโตรุ่งเรืองขึ้น เมืองที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักที่สุดเมืองหนึ่ง คือลังกาสุกะ
ลังกาสุกะเป็นช่วงเวลาหนึ่งของภาคใต้ของเรานะที่มีอาณาจักรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วก็ไปปรากฏ ในเอกสารต่างประเทศจำนวนมากเอกสารอินเดียนั้นใช้คำว่าไอลังคะโสกาแล้วก็แสดงแผนที่ชัดเจนว่าอยู่ตรงปัตตานีนะครับวางตัวหนังสือพาดยาวในแผนที่ว่าตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกแล้วตอนนั้นนะครับโดยเฉพาะเอกสารจีน หลักฐานที่ชัดเจนของลังกาสุกะคือบันทึกราชวงศ์เหลียงนะครับในปีพศ หนึ่งพันห้าสิบแปดรวมทั้งบันทึกท้องถิ่นต่างๆมันก็มีบันทึกของไซบุรีอยู่ในบันทึกของ มะโรงมหาวงศ์
เรื่องราวของอาณาจักรลังกาสุกะได้รับการจารึกอยู่ในตำนานท้องถิ่นที่ชื่อว่า ตำนานมารงมหาวังสาหรือตำนานไซบุรีปัตตานี ตำนานนี้ได้เล่าถึงการกำเนิดของอาณาจักรลังกาสุกะว่าได้สร้างขึ้นโดยพระราชามารงมหาวังสาหรือพระเจ้ามะโรงมหาวงศ์
ลังกาสุกะที่เขียนที่พูดถึงก็คือฮิคยัตปัตตานีนะคะรวมไปถึงมโรงมหาวงศานะคะซึ่งพูดถึงลังกาสุกะกับไซบุรีเป็นเจ้าเป็นกษัตริย์ที่มาจากกรุงโรมมีเชื้อสายอเล็กซานเดอร์ด้วยนะคะแล้วก็ล่องเรือมาแล้วก็ตัวเองเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงนะคะซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีเชื้อสายรากกษัตริย์ ก็คือเป็นเชื้อสายยักษ์อะพูดง่ายๆแล้วตัวเองเนี่ยก็ค้าขายแล้วก็ล่องเรือมาจากอินเดียอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วปรากฏว่าโดนพญาครุฑล่มเรือพูดง่ายๆนะคะแล้วตัวเองก็เลยต้องไปขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งตรงในบริเวณคาบสมุทรมาลายูแล้วก็สร้างเมืองอะไรต่างๆนะพอหลังจากสร้างเมืองมาแล้วนะก็แบบว่าพยายามที่จะให้ลูกชายไปครองเมืองต่างๆหรือว่าอะไรพวกนี้อันนี้แบบว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆนะเป็นข้อมูลคร่าวๆแต่เรามองเห็นอะไรบ้างจากตรงนี้เรามองเห็นหลายอย่างมากเรามองเห็นเรื่องของชนพื้นเมือง ที่บอกว่า ผู้หญิงที่แต่งงานด้วยเนี่ยเป็นพวกรากษัตริย์หรือว่าเป็นพวกที่แบบว่าเป็นเป็นยักษ์เป็นอะไรพวกนี้อันนั้นก็เป็นตัวแทนของของชนพื้นเมือง ในขณะที่เขามาจากกรุงโรมแสดงว่าเป็นคนต่างแดนที่เข้ามาลักษณะมันก็มองเห็นว่าในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยนะคะมีคนต่างแดนเนี่ยเข้ามาในคาบสมุทรมาลายูเนี่ย จะต้องเยอะมากแล้วเข้ามาในลักษณะของการค้าในขณะเดียวกันพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็มีการแต่งงานอยู่ร่วมกัน โดยชนสองกลุ่ม
ในตำนานกล่าวว่าราชามารงมหาวังสาและผู้ติดตามได้เดินเรือมาจากกรุงโรมมุ่งหน้าไปยังกรุงจีน เมื่อพญาครุฑสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้เรืออับปาง ราชามารงมหาวังสาและคณะหนีรอดไปขึ้นฝั่งและได้สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นณริมทะเลทิศตะวันออกของเกาะไซ และให้นามเมืองว่าเมืองลังกาสุขะอันหมายถึงความสุขที่ได้ตกแต่งอย่างดีแล้ว จากนั้นราชามารงมหาวังสาจึงขึ้นครองเมืองเป็นปฐมกษัตริย์แห่งลังกาสุขะ นอกจากในตำนานท้องถิ่นแล้วชื่อลังกาสุกะยังปรากฏในเอกสารเก่าแก่ของอินเดียว่า อินลังกาโสกา ในภาษามาลายูคำว่าอลังกะสุกะ ประกอบด้วยคำว่าอลังกะกับคำว่าสุกะ แปลเอาความได้ว่าลังกาสุกะนี้เป็นบ้านเมืองที่มีแต่ความสุขความรื่นรมย์ บันทึกในจดหมายเหตุราชวงศ์เหลียงช่วงต้นพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดสมัยพระเจ้าเหลียงอู่ได้บรรยายถึงอาณาจักรหนึ่งบนคาบสมุทรมาลายูไว้ว่า เป็นเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบกษัตริย์ประทับอยู่บนกูบช้างมีหลังคาทำด้วยผ้าสีขาว แวดล้อมด้วยองครักษ์ที่มีท่าทางดุร้ายและทหารตีกลองถือธงสีต่างๆ ประชาชนทั้งชายหญิงไว้ผมปล่อยยาวใส่เสื้อไม่มีแขน ในจดหมายเหตุนี้เรียกอาณาจักรแห่งนั้นว่า ลั่งยะสิว
ที่พบเอกสารจีนมีประมาณ เจ็ดแปด ชื่อ เช่น เหลียงยาสุย นะหลังยาซีเกีย เหลียงสุงสุยเห็นไหมนะครับ จะมีชื่อที่แตกต่างกันไปนะตามสำเนียงของชาวจีนที่มาแต่ละเมือง ไม่เหมือนกัน คราวนี้ทำไมเชื่อว่าลังกาสุกะอยู่ที่อยู่ที่ภาคใต้ตอนล่างนะแถวกระดักขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เอกสารบันทึกการเดินทางการระบุในทิศทางการเดินเรือ ลักษณะตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์รวมทั้งตัวผมเองได้เจอนักวิชาการจากจีนคือเหยียนฉงเฉาแกก็ยืนยันมั่นใจว่าลังกาสุกะอยู่ที่นี่อยู่ที่ยะรังลังกาสุกะ
ในสมัยราชวงศ์เหลียงที่พูดถึงลังยาสิวพวกนี้นะมันไม่หมายถึงเขตปัตตานีเพราะมันสืบเนื่องมาถึงในสมัยราชวงศ์ถังซึ่งมีจดหมายให้จีนของราชวงศ์ถังอาฟาเหียนเฮียนจังและอีจิงที่พูดถึงรัฐลังยาสิว นะฮะที่อยู่ทางตะวันออกของศรีเกษตรแล้วก็ อยู่ทางตะวันตกของโตโรปตีอีสานปุระ แล้วก็มหาจำปามันเป็นหน้าเดียวที่เป็นตะวันตกตะวันออกผมหมายถึงว่านครชัยศรี เพราะมันมีชื่อซ้อนกันอยู่ แต่คำว่าลังกาสุกะหรือเนี่ยมันเป็นชื่อในรุ่นหลังและตำแหน่งมันไม่เหมือนกัน ไอ้นี่มันอยู่ตะวันตกตะวันออกไอ้นี่อยู่ฝั่งใต้ นี่ถ้าหากว่ามองมองในแง่ของหลักฐานด้านโบราณคดี ทั้งเคด้าและทางปัตตานีมันมีเมืองเก่า ที่มีอายุตั้งพุทธศตวรรษที่สิบสองแต่ว่าเรื่องราวที่มันจะเป็นชัดเจนเนี่ยคือพุทธศตวรรษที่สิบแปดออกมาในด้านภูมิประเทศไอ้เมืองเนี่ยมันจะเป็นเมืองแฝดเมื่อมันรวมกันแล้วเนี่ย ผมมีความเข้าใจว่านะมันเรียกลังกาสุขะ
ในยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ของลังกาสุขะได้มีการสร้างสัมพันธไมตรีกับจีนส่งราชทูตไปอาณาจักรจีนหลายครั้ง พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จีนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่งมีภาพปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุราชวงศ์เหลียง บุคคลในภาพชื่ออชิตะหรืออาเซอร์ตัว เป็นราชทูตจากเมืองหลังยาสิว โดยมีคำบรรยายภาพว่าเป็นคนหัวหยิกหยองน่ากลัวนุ่งผ้าโจงกระเบนห่มสบายเฉียงสวมกำไลที่ข้อเท้าทั้งสองผิวค่อนข้างดำ
ก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับที่มีการเดินทางไปของราชทูตลังกาสุกะ นะในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าสิบแปด ครับจีนเรียกอาชิโตะแต่ว่าเอกสารไทยเขียนราชทูตอาชิตะ ทูตคนนี้เป็นทูต เป็นชาวพื้นเมืองนะตัวดำล่ำเตี้ยอันนี้ทั้งมีรูปด้วยแล้วก็มีข้อความที่เขียนบรรยายด้วยนะผมหยิกหย่องนะใส่กำไลข้อมือข้อเท้าทำด้วยทองคำ กษัตริย์ของเขาชื่อพระคทัต ภูมิประเทศบ้านเมืองนั้นนะก็อยู่ทางใต้ห่างจากกวางตุ้ง สองหมื่นสี่พัน ลี้ นะเป็นเขตร้อนเป็นเขตชื้นแล้วก็เวลา เสด็จเขาใช้พาหนะคือช้างสมัยนั้นนะครับมีขบวนช้างต่างๆนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ปรากฏในบันทึกราชวงศ์เหลียง
จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลายพิสูจน์ได้ว่าลังกาสุกะคือดินแดนที่เคยรุ่งเรืองอยู่จริงบนคาบสมุทรมาลายูเคยมีการค้าที่คึกคัก มีอารยธรรมเรืองรองและมีชีวิตของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ แต่ณวันนี้ชื่อของลังกาสุกะกลับอันตรธานไปจากแผนที่ของประเทศไทย หากจะศึกษาอารยธรรมของลังกาสุกะให้ลึกลงไป คงต้องเริ่มต้นกันที่นี่ เศษอิฐ หิน ทราย ที่เรียงประกอบกันเป็นรูปร่างของสิ่งก่อสร้างโบราณ แม้จะชำรุดผุกร่อน เหลือเพียงซากปรักหักพัง แต่ก็ยังคงสามารถเห็นถึงเค้าโครงงานสถาปัตยกรรมเดิม ร่องรอยแห่งความเจริญรุ่งเรืองในครั้งอดีต ที่อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี มีเมืองโบราณขนาดใหญ่ ซึ่งทำการดำเนินการศึกษาวิจัยด้านโบราณคดีมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาหลายสิบปี ทั้งโดยนักโบราณคดีชาวไทยและต่างประเทศ อาจกล่าวได้ว่าเป็นการค้นพบโบราณสถาน หรือศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในดินแดนมาลายู
จากการสำรวจเนี่ยเราเจอเป็น ซากโบราณสถานอยู่กระจัดกระจายในสามหมู่บ้านนะครับก็คือหมู่บ้านแรกก็คือหมู่บ้านปาแว บ้านที่สองก็คือบ้านจาเละแล้วก็หมู่บ้านที่สามก็คือบ้านวัดนะครับจากการที่สำรวจเนี่ยเราเจอเป็นคูเมืองนะครับเป็นรูปวงรีขนาดใหญ่ ซึ่งจะกินเนื้อที่ก็ประมาณ สามพัน ไร่ที่เราขึ้นทะเบียนและประมาณ สี่สิบสี่ จุดจากการสำรวจนี่ก็คือลงมาสำรวจคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นปีแรก ที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งนะครับก็คือโบราณสถานบ้านวัดนะครับอันนี้ก็สันนิษฐานว่าเป็นศาสนสถานเหมือนกัน ของศาสนาพุทธศาสนาและก็ฮินดูพราหมณ์นะครับ ข้างใต้เนี่ยอีกประมาณเมตรกว่านะครับที่เรายังไม่ได้ขุดลงไปแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือหายไปตรงกลางก็จะมีคล้ายเป็นห้องเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะครับแต่ถามว่าเป็นสถานที่ประกอบพิธีการเหมือนกันนะครับแล้วก็จากการที่ ขุดบูรณะเนี่ยเราเจอเป็นพระพิมพ์ ก็พระโพธิสัตว์ก็จะเป็นของสองศาสนาเหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นของ พุทธศาสนามากกว่าถ้าเราดูเนี่ยจะสมบูรณ์หน่อยเพราะว่าเราบูรณะเจรไนใหม่นะครับก็คือเอาอิฐเนี่ยมาเจรไนใหม่ก็คือรูปทรงก็คือเป็นอย่างนี้เดิมแล้วนะครับ
กลุ่มที่สองอยู่ที่บ้านจาเละ โบราณสถานที่พบที่นี่คล้ายคลึงกับที่บ้านวัด ประกอบด้วยคูน้ำรูปวงรี ล้อมรอบด้วยพุทธสถานอิฐ เนินสิ่งก่อสร้างอิฐ สระน้ำโบราณ แสดงให้เห็นว่าเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ อีกทั้งมีโบราณสถานกระจายอยู่หลายแห่ง มีอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบสามลงมา แสดงให้เห็นถึงการนับถือพุทธศาสนาที่ร่วมสมัยเดียวกันกับยุคศรีวิชัย
จากการที่บูรณะเนี่ยก็คือเชื่อว่าเป็นศาสนสถานหรือว่าสถานที่ประกอบพิธีกรรมหรือง่ายๆเรียกว่าเป็นฐานเจดีย์นะครับซึ่งเป็นฐานเจดีย์ที่เกิดการทับซ้อนสองศาสนานะครับก็คือศาสนาฮินดูพราหมณ์และก็พุทธมหายานอ่าแล้วก็ถ้าเราสังเกตก็คือตัวโบราณสถานเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับแม่น้ำทั้งหมดนะครับอยู่กับใกล้กับคูเมืองทั้งหมดถ้าเราสังเกตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคูเมืองเก่านะครับซึ่งแม่น้ำสายนี้ไหลออกไปที่ปัตตานีนะครับก็คือที่กะเสะแล้วก็จะเป็นรูปวงรีขนาดใหญ่ล้อมเมืองยะรังนะครับ จากการเราบูรณะเสร็จก็คือเจอวัตถุโบราณที่แสดงถึงศาสนาฮินดูพราหมณ์และก็พุทธนะครับก็คือศิวลึงก็จะเป็นของฮินดูโคนันทินะครับพระพิมพ์พระโพธิสัตว์อาวโลกิเตศวรนะครับแล้วก็อีกเยอะที่เราเจอที่ยะรังนะครับแล้วก็จุดเด่นของฐานเจดีย์นี่ก็คือการก่ออิฐนะครับก็คือจะไม่ไม่ไม่สอปูนจะหันหน้าไปทางแม่น้ำแล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นนะครับคล้ายๆบันไดทางขึ้นแล้วก็ข้างใต้เนี่ยฐานเนี่ยก็อีกประมาณเมตรกว่าที่เรายังไม่ได้ขุดลงไปนะครับ
กลุ่มเมืองโบราณบ้านประแว อยู่ทางด้านเหนือสุดห่างจากเมืองโบราณบ้านจาเละสามร้อยเมตร แสดงให้เห็นถึงการขยายตัวของเมืองต่อมา ผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีคูน้ำที่ขุดลึกและแคบ กำแพงดินและป้อมทั้งสี่มุม มีโบราณสถานที่มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่สิบแปดลงมาจนถึงสมัยอยุธยา
อันนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือเป็นป้อมปราการร่องรอยของป้อมปราการนะครับแล้วก็มีกำแพงล้อมรอบเมืองนะครับสันนิษฐานว่าอันเนี้ยจะเป็นกำแพงเมืองในช่วงทับซ้อนก็คือในช่วงของอิสลามนะครับจากร่องรอยที่เราเจอเป็นกำแพงสี่เหลี่ยมนะครับ ก็มีป้อมปราการสี่ด้านล้อมรอบนะครับก็ถ้าเราเดินไปก็แต่ละป้อมเนี่ยก็ประมาณเกือบกิโลหนึ่งนะครับแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นด้านนอกของ กำแพงแล้วก็อันนี้จะเป็นในเมืองในกำแพงนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็หมู่บ้านปาเวเนี่ยจะอยู่ในในในบริเวณของกำแพงเมืองนี้ทั้งหมดนะครับนักประวัติศาสตร์ในพื้นที่เนี่ยเขาว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงของการปกครองของตังกูลามีเดงนะครับก็คือหลังจากกะเซะแล้วก็มาสร้างเมืองใหม่ที่ปาแวนะครับอืมก็คือเป็นช่วงของเจ้าเมืองรับอิสลามนะครับ
นักวิชาการยังสันนิษฐานกันว่าเมืองประแวนี้อาจมีความเกี่ยวพันกับการสร้างเมืองบริเวณเดียวกันกับบ้านกรือเซะ และกลายมาเป็นเมืองปัตตานีในสมัยต่อมา จากหลักฐานทั้งเอกสารในประวัติศาสตร์และร่องรอยทางสถาปัตยกรรมเปิดเผยให้เห็นว่าลังกาสุกะเป็นรัฐโบราณแรกสุดบนคาบสมุทรมาลายู สันนิษฐานว่าตั้งขึ้นมาราวพุทธศตวรรษที่เจ็ด โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลยะรังจังหวัดปัตตานี มีพื้นที่ครอบคลุมบางส่วนของภาคใต้ของประเทศไทย ไปจนถึงตอนเหนือของมาเลเซีย เป็นเมืองท่าที่รุ่งเรืองอย่างมากจนถึงพุทธศตวรรษที่สิบสี่ โบราณสถานและโบราณวัตถุที่ค้นพบจากทั้งสามเมืองสามสมัยนี้ยังสะท้อนถึงอิทธิพลทางศาสนาที่แตกต่างกันในแต่ละสมัยทั้งพุทธและฮินดู
มันเป็นลักษณะ เมืองที่อยู่สืบเนื่องกัน ตำแหน่งที่เก่าก็คือบ้านวัด พอพบหลักฐานเป็นฮินดูมีฐานศิวลึงมีแท่งศิวลึงแล้วมีเรื่องของพุทธยุคแรกๆเนี่ยมันไม่มีอันใดในเด็ดขาดมันมันอยู่กันอยู่นะแล้วพอเรื่อยมาถึงเขตที่เป็นจาเละตรงนั้นมันจะพบพวกโคก เจดีย์เจดีย์มากเลยที่เป็นมหายานแล้วก็ถัดไปถึงประแวจริงเนี่ยมันรุ่นหลัง สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าเลยสิบแปด สิบเก้าเพราะตัวผังเมืองมันมีลักษณะป้อมเพิ่มอยู่ชัดเจนมันซ้อนกันอยู่ไอ้ตัวเนี้ยเป็น ระยะสุดท้ายก่อนที่จะย้ายไปปัตตานี
หากเมืองโบราณยะรังคือลังกาสุกะนครรัฐมาลายูที่มีความรุ่งเรืองทางการค้ามีความเจริญทางวัฒนธรรมสูงรุ่มรวยด้วยอารยธรรมพุทธและฮินดูตามที่ปรากฏอยู่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เหตุใดเมืองลังกาสุกะจึงล่มสลายไปกลายเป็นปัตตานีดารุสลามเข้ามาแทนที่ ชุมชนมุสลิมขนาดใหญ่นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกันแน่ในช่วงกว่า หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา